เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Rohan M กับผมนายขนดกอีกเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครอาชีพนักธนูนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าอาชีพนี้เนี่ยเขามีเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นยังไงกันบ้างนะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับก็เริ่มต้นกันเรื่องของสายการเล่นเลยก็แล้วกันนะครับโดยที่เพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าเจ้าอาชีพนักธนูเนี่ยมันมีสายการเล่นทั้งหมดแค่สองสายเท่านั้นนะครับโดยสายแรกนะครับก็คือสาย AGI แล้วก็ Vit นะครับส่วนสายที่สองเนี่ยก็คือสายนี่ Dex Vit อย่างที่ผมเล่นตอนนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าความสามารถของทั้งสองสายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเรียกได้ว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าสองสายที่ว่าเนี่ยมันมีความสามารถแล้วก็ความโดดเด่นในเรื่องไหนกันบ้างนะครับแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะสำหรับทั้งสองสายเลยนะไม่ว่าใครจะเล่นสาย Dex หรือว่าสาย AGI ก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของการอัพเลเวลนะครับในการขึ้นเลเวลแต่ละเลเวลเนี่ยเราจะได้แต้ม point ตัวนี้มาทั้งหมดสี่แต้มด้วยกันแต่หลังจากเลเวลห้าสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้า point ตัวนี้เราจะได้เลเวลละห้าแต้มเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแล้วทีนี้นะครับเจ้าแต้มพวกนี้เนี่ยสำหรับใครที่เล่นสาย Dex Vit นะครับก็ให้เราเนี่ยอัพ Dex ไปสามแล้วก็ Vit หนึ่งหรือว่าใครเล่นสาย AGI Vit นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการอัพ AGI ไปสามแล้วก็ Vit หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับแล้วทีนี้นะฮะพอเราหลังเลเวลห้าสิบมาแล้วเนี่ยเราจะได้แต้มมาทั้งหมดห้าแต้มแล้วใช่ไหมเจ้าวิธีการอัพตัวนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะก็คือให้เราเนี่ยทำการอัพสาย Dex หรือว่าสาย AGI เนี่ยแค่สามแต้มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยโยกแต้มอีกสองแต้มนะครับมาลง Vit ให้หมดเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าเหตุผลที่ผมจำเป็นที่จะต้องให้ท่านผู้ชมลง Vit ด้วยเนี่ยเพราะว่ามอนใน map เลเวลสูงๆนะครับน่าจะสักประมาณเลเวลสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มตีค่อนข้างแรงแล้วนะทีนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเริ่มจะไปเวลคนเดียวไม่ไหวแล้วนึกออกไหมและที่สำคัญนะครับ monster level สี่สิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มจะวิ่งเข้ามาโจมตีเราแบบอัตโนมัติแล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการลุมกันเลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่น Dex pure เลยหรือว่า AGI pure เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเก็บเวลแทบไม่ได้กันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะทีนี้เรารู้เหตุผลที่เราจำเป็นต้องลง Vit แล้วนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของสาย Dex แล้วก็สาย AGI กันบ้างดีกว่านะครับโดยความแตกต่างแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าสองสายเนี่ยก็คือเรื่องของพลังโจมตีในการยิงธรรมดาแล้วก็พลังโจมตีในการใส่ skill นั่นเองท่านผู้ชมโดยถ้าเราทำการอัพ Dex เข้าไปหนึ่งแต้มนะครับเราจะได้พลังโจมตีขึ้นมาสามแล้วก็ความแม่นยำหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้นะครับถ้าเราลองเปลี่ยนไปอัพ AGI ดูบ้างนี่พลังโจมตีจากสามเนี่ยเหลือแค่หนึ่งแล้วนะแต่ว่าเราจะได้ในส่วนของการหลบหลีกเพิ่มขึ้นมาสองนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ค่าการหลบหลีกเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะท่านผู้ชมแต่ความสามารถจริงๆแล้วของเจ้าสาย AGI ตัวนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ความแรง skill นั่นเองโดยให้เรานะครับทำการเปิดมาที่เจ้าหน้า skill ตัวนี้เลยนะครับแล้วทีนี้นะครับก็ให้เราลองเลื่อนดูนะครับพวกบรรดา skill หมู่ทั้งหลายเลยนะโดยวิธีการดู skill นะครับมันจะมีไอตัวสีแดงๆด้านหน้านะครับเขาจะเขียนว่าหมู่นะฮะไอพวกนี้คือ skill หมู่นะครับแล้วก็มีคำว่าเดี่ยวด้วยก็คือ skill เดี่ยวนั่นเอง แล้วทีนี้นะครับเจ้าบรรดา skill หมู่ทั้งหลายเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกต option ด้านข้างดูให้ดีนะครับเขาบอกว่ามันจะเอาค่า AGI ทั้งหมดเนี่ยมาคูณเพิ่มอีก หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเท่ากับว่าถ้าใครมี AGI ยิ่งเยอะเนี่ยโอ้โหเจ้า skill หมู่พวกนี้ผมบอกเลยว่าโคตรแรงเลยนะโดยที่ skill ของนักธนูทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมมันก็จะมีแค่สองแบบเท่านั้นนะครับแบบแรกนะครับก็คือไอ้เจ้าแบบนี้นี่ก็คือไม่เอาค่า status ส่วนไหนมาเพิ่มในส่วนของความแรงเลยนะจะมีก็แค่ในส่วนของความแรง skill pure ๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือในส่วนที่มันจะเอาเรื่องของค่า AGI เนี่ยมาคูณความแรงด้วยซึ่งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูให้ดีนะถ้าเป็น skill ที่เขาไม่ใช้ค่า AGI เนี่ยความแรงมันจะบวกแค่ประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับนี่หรือว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็บวก สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วนะทีนี้เราลองมาดูในส่วนของ skill AGI ดูบ้างนะครับนี่เห็นไหมเขาบอกว่าเอ่ออย่างตัวนี้นะครับเขาบอกว่าบวกค่าความแรงของ skill AGI เนี่ยเพิ่มอีก หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนั้นนะครับเขายังมีในส่วนของความแรง skill เนี่ยบวกไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเรียกได้ว่า skill หมู่ส่วนใหญ่นะครับนี่เห็นไหม skill level หกสิบ skill level ห้าสิบนะครับคือ skill หลังๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเอาค่า AGI เนี่ยมาคำนวณเพิ่มความแรงด้วยท่านผู้ชมซึ่งผมบอกเลยนะว่าถ้าใครเล่นสาย AGI เนี่ย skill โคตรแรงเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันต้องแลกมานะครับก็คือเรื่องของการโจมตีธรรมดานั่นเองเพราะอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับว่าเจ้าสาย AGI เวลาเราอัพไปเนี่ยเราจะได้ค่าพลังโจมตีมาแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับและทีนี้เรามาดูในส่วนของสาย Dex กันบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะง่ายๆเลยสายนี้ก็คือเวลาเราโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะโคตรแรงอยู่แล้วนึกออกไหมเพราะในการอัพ Dex ขึ้นมาหนึ่งแต้มนะครับเราจะได้ค่าพลังโจมตีเนี่ยถึงสามหน่วยด้วยกันแล้วทีนี้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับผมมีค่า Dex เนี่ยเกือบพันแต้มแล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องแลกกับการที่ skill เบากว่าสาย AGI แบบชนิดที่เทียบกันไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับในส่วนของนักธนูสาย Dex Vit เนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของการโจมตีธรรมดานะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของการใช้ skill นั่นเองแต่ถ้าใครเล่นสาย AGI Vit เนี่ยบอกเลยว่าโจมตีธรรมดาค่อนข้างเบามากถึงมากที่สุดเลยนะแต่ถ้าลองได้ใส่ skill ขึ้นมาสักทีนึงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า monster ไส้แตกกันเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมผมอยากให้นึกภาพตามด้วยนะว่าในการเล่นเกมนี้จริงๆแล้วอ่ะ skill เขามีให้เราใช้แค่สี่ skill นะแล้วเจ้าสี่ skill นี้เนี่ยแต่ละ skill cooldown มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับเท่ากับว่าเวลาเราใส่ skill ครบไปสี่อันปุ๊บเราก็จำเป็นที่จะต้องยิงธรรมดาไปอีกพักใหญ่เลยนะครับกว่าที่จะกลับมาใช้ skill ได้ใหม่อีกหนึ่งชุดนั่นเองและเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปแนะนำด้วยว่าสำหรับใครที่เป็นนักธนูมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเราควรจะเล่นสาย AGI หรือว่าสาย Dex ก่อนดีนะครับแล้วเราควรจะรีไหม แล้วในการไปรีช่วงท้ายเกมเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่านะฮะซึ่งผมบอกเลยท่านผู้ชมว่ามันโคตรคุ้มอยู่แล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูเรื่องต่อมากันดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของเจ้าอาวุธที่นักธนูมันต้องใส่นั่นเองโดยในส่วนของอาวุธอาชีพนักธนูนะครับมันก็จะมีนี่เจ้าหน้าไม้แบบที่ผมใส่อยู่แบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีธนูด้วยแล้วทีนี้นะครับความแตกต่างของอาวุธทั้งสองแบบเนี่ยมันก็มีแค่สองเรื่องเท่านั้นนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนั่นเองส่วนเรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของ skill passive หรือว่า skill ติดตัวนั่นเองท่านผู้ชมโดยสำหรับอาวุธประเภทธนูนะครับเขาจะได้เปรียบในเรื่องของความเร็วในการโจมตีที่ค่อนข้างเร็วกว่าอาวุธพวกหน้าไม้อยู่แล้วนะแต่มันจะเสียเปรียบในเรื่องของพลังโจมตีนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าไม้ตัวนี้ถึงจะยิงช้ากว่ากันแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะฮะแต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะกว่าแน่นอนนะครับแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill passive กันบ้างดีกว่านะครับนี่ให้กดมาที่เจ้าหน้า skill เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็กระโดดมาที่เจ้าหน้า passive เลยนะครับโดยเจ้า skill passive พวกนี้นะครับผมบอกเลยนะท่านผู้ชมว่าอาวุธประเภทหน้าไม้เนี่ยโคตรจะได้เปรียบเลยนะครับฉะนั้นแล้วผมสรุปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธที่ผมจะแนะนำให้อาชีพนักธนูเล่นเนี่ยก็มีแค่เพียงหน้าไม้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้าธนูเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยย่อยทิ้งได้ย่อยทิ้งไปเลยนะครับสำหรับเหตุผลนะฮะก็คือนี่เริ่มจาก skill passive ของอาชีพขั้นแรกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อเราใช้อาวุธประเภทหน้าไม้เท่านั้นนะครับมันจะสามารถอัพเจ้า skill เพิ่ม critical rate ตัวนี้ได้ด้วยซึ่งผมบอกเลยนะท่านผู้ชมว่าอาชีพนักธนูเนี่ยจุดเด่นของมันอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของ critical นั่นเองแต่ว่าทีนี้นะครับเจ้าเกมตัวนี้เนี่ย option ที่มันจะเพิ่ม critical rate ให้กับตัวละครของเราได้เนี่ยก็มีแค่เรื่องของ skill passive นะครับแล้วก็เครื่องประดับแค่นั้นเลยนะในส่วนของออฟชุดนะครับหรือว่าออฟอาวุธเนี่ยเขาไม่มีเรื่องของ critical rate เลยนะฮะฉะนั้นแล้วนะครับเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยใครที่จะเล่นสาย critical rate เนี่ยผมบอกเลยว่าทำค่อนข้างยากนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของหน้าไม้นี่มันก็จะมี passive ตัวนี้นะครับที่ใช้ได้เฉพาะหน้าไม้เท่านั้นเลยแล้วเขาก็จะเพิ่มในส่วนของ critical rate ให้เราด้วยและนอกจากนี้นะครับเขายังมีในส่วนของ skill ขั้นสองด้วยนี่ก็คือหลังเลเวลห้าสิบเนี่ยมันจะมีเรื่องของการอัพคลาสด้วยนะครับซึ่งคลาสที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมอัพนะครับสำหรับสาย Dex นะสาย Dex เนี่ยให้เราอัพในส่วนของ Ranger มาก่อนนะครับเพราะว่าเจ้า Ranger เนี่ยมันจะมี passive ตัวนี้ท่านผู้ชมเขาบอกว่าเมื่อใช้อาวุธประเภทหน้าไม้อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้อาวุธประเภทหน้าไม้นะเขาจะเพิ่ม critical rate ให้นะครับโดยเลเวลหกเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมตอนนี้นะครับในส่วนของ passive อาวุธประเภทหน้าไม้เนี่ยเขามีการเพิ่ม critical rate สอง skill แล้วนะเอาล่ะและทีนี้นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับมาเล่นอาวุธหน้าไม้นั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเหลืออีกหนึ่งเหตุผลนะนั่นก็คือสำหรับใครที่เล่นสาย AGI นะครับหรือว่าสาย skill แรงๆนั่นแหละบอกเลยว่าอาวุธประเภทหน้าไม้เนี่ยโคตรได้เปรียบแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าในส่วนของการเล่นสาย AGI เนี่ยเราไม่ค่อยเน้นเรื่องการยิงธรรมดาอยู่แล้วนึกออกไหมฉะนั้นต่อให้เรายิงเร็วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะเน้นในส่วนของการใส่ skill ที่มันโคตรแรงนะครับแล้วก็ติด critical แบบโหดๆด้วย ฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกอาวุธที่มันโจมตีแรงที่สุดนั่นเอง ซึ่งสำหรับนักธนูแล้วนะครับอาวุธที่มันแรงสุดเนี่ยก็คือเจ้าหน้าไม้นั่นเองนะครับทีนี้ต่อมานะครับหัวข้อที่สามเลยนั่นก็คือเรื่องของ skill นั่นเอง โดยสำหรับสาย Dex เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เรื่อง skill ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ เราแค่เลือก skill ที่มันเป็นเลเวลสูงๆนะครับ skill ไหนแรงๆก็ได้ใช้ไปก่อนนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าสาย Dex เนี่ยเราเน้นยิงธรรมดาแล้วก็ยิงแรงๆติดคีโหดๆนึกออกไหมแต่ทีนี้นะครับเมื่อไหร่ที่เรารีกลับมาเล่นสาย AGI แล้วเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าเรื่อง skill เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วนะ โดยสำหรับสาย AGI นะครับผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกนี่เจ้า skill แรกเลยนะ เพราะว่ามันใช้ได้สี่ skill นึกออกไหม skill แรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเจ้า skill นี่ตัวนี้เลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น skill กลุ่มแล้วนะครับเขายังมีในส่วนของการเพิ่มค่า AGI ในความแรงด้วย และต่อมานะครับ skill ที่สองเลยก็คือนี่เจ้า Multi Shot ตัวนี้เลยนะครับ skill level ห้าสิบนั่นเอง โดยเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเจ้า skill ตัวนี้ก็ยังคงบวกค่า AGI แล้วก็เป็น skill หมู่เหมือนเดิมด้วยนะครับและต่อมา skill ที่สามนะครับเราจะข้ามมาหยิบ skill Pouring Shot ตัวนี้มาใช้กันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเหมือนเดิมนะครับเจ้า skill ตัวนี้ก็เป็น skill หมู่อีกแล้ว และที่สำคัญนะครับมันก็ยังใช้ค่า AGI ในการเพิ่มความแรงเหมือนเดิมด้วยท่านผู้ชม และต่อมานะครับ skill สุดท้ายเลยก็คือเจ้า skill Rain Shot ตัวนี้นั่นเองนะครับโดยท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าทุก skill ที่ผมแนะนำเนี่ยเป็น skill หมู่ทั้งสี่ skill เลยนะ และที่สำคัญนะครับทั้งสี่ skill เนี่ยเขายังใช้ค่า AGI ในการเพิ่มความแรงอีกด้วย ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครเล่นสาย AGI เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฟาร์มเก็บเวลเก็บมอนแบบสบายมากเลยนะฮะแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหพี่สาย AGI แม่งโคตรแรงเลย อย่างนี้ผมเล่น AGI ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยดีหรือเปล่า ซึ่งผมบอกตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นนักธนูนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นเป็นสาย Dex Vit ไปก่อนเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราค่อยไปรีเป็นสาย AGI เอาช่วงท้ายนะครับแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะรีตอนไหนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมพาไปบอกแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่แค่นิดเดียวนะครับคือถ้าเงื่อนไขตรงนั้นเราพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าเราสามารถรีเป็นสาย AGI ได้ทันทีเลยนะครับเอาล่ะทีนี้มาถึงอาชีพคลาสสองของนักธนูสาย Dex Vit กันบ้างนะครับโดยสำหรับอาชีพที่ผมแนะนำให้เลือกเล่นนะครับนั่นก็คือเจ้า Ranger ตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมนี่กดโพะเข้ามาเลยนะครับแล้วก็สำหรับเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงแนะนำให้มาเล่นฝั่ง Ranger เนี่ยก็เพราะว่าในฝั่งของ Scout นะครับมันจะเป็นของสาย AGI นั่นเองต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ option อุปกรณ์สวมใส่กันบ้างดีกว่านะครับโดยอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยท่านผู้ชมก็อันนี้ค่อนข้างง่ายนะอย่างสำหรับผมนะครับผมเล่นเป็นสาย Dex Vit นะครับผมก็นี่หาอุปกรณ์ที่มันบวก Dex กับ Vit นะครับเอาแค่สอง op พอ เน้น Dex กับ Vit แบบโหดๆเลยนะครับแบบนี้เลยท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่เล่นสาย AGI เนี่ยทั้งอาวุธนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยเราก็ต้องหาเป็น AGI กับ Vit นั่นเองแล้วทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างดีกว่าโดยในส่วนของเครื่องประดับนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นเป็นสาย Dex หรือว่าสาย AGI ก็แล้วแต่นะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยหาเครื่องประดับที่มันบวกในส่วนของ critical เพิ่มให้เราด้วยนั่นเองแบบนี้เลยนะฮะเขาจะมีบวกในส่วนของอัตรา critical ด้วยซึ่งแน่นอนนะฮะว่าในส่วนของอาวุธแล้วก็ชุดเนี่ยมันจะไม่มี option ในส่วนของอัตรา critical นะโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่สามารถทำ op เพิ่มอัตรา critical ได้เนี่ยมีแค่เครื่องประดับเท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะสำหรับใครที่มีเครื่องประดับที่มันเพิ่ม critical เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจำเป็นสำหรับอาชีพนักธนูมากนะฮะอย่างเช่นเจ้าแหวนตัวนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม Dex กับ Vit เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันตรงสายของผมเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical rate ให้กับเราเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันทีนี้นะครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่เล่นนักธนูเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับเล่นเป็นสาย Dex Vit ไปก่อนเลยคือเน้นตีธรรมดาแรงๆนะครับยิงแบบรัวๆทีๆเลยนะฮะมันจะเก็บเวลง่ายด้วยแล้วทีนี้นะครับเมื่อไหร่ล่ะที่เราจะสามารถรีเป็นสาย AGI Vit ได้นะครับเราจะรีได้ก็ต่อเมื่อเครื่องประดับของเราเนี่ยมันมีการบวกอัตรา critical เยอะๆแล้วเท่านั้นนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดู skill อีกรอบหนึ่งอันนี้คือเหตุผลเลยนะโดยเจ้า skill passive ตัวนี้นะครับเวลาเราเล่นสาย Dex เนี่ยเราก็จะมาลงที่ Ranger ใช่ไหมแล้วเจ้า Ranger ตัวนี้มันจะมี passive ตัวนี้นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาส critical ด้วยนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับ skill passive ตัวสุดท้ายของเขาเนี่ยก็ยังเพิ่มในส่วนของอัตรา critical ด้วยโอ้โหเป็นสองอันเลยนะฉะนั้นนะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนสายจากสาย Dex เป็นสาย AGI ปุ๊บเนี่ยในส่วนของอัตรา critical นะครับที่เป็น passive เนี่ยมันหายไปถึงสอง skill เลยนะท่านผู้ชมแล้วทีนี้นะครับเรากลับมาดูในส่วนของสาย AGI หรือว่าสาย skill กันบ้างก็อย่างเช่นนี่เจ้า passive ตัวนี้เลยนะครับเขาบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นแบบอภิมหาศาลเลยแต่เงื่อนไขคือเราจำเป็นต้องติด critical เท่านั้นนะเท่ากับว่านะครับสิ่งที่เราจะเสียไปหลังจากที่เรารีสาย Dex มาสาย AGI แล้วเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของค่า critical rate ที่มันหายไปแบบมหาศาลเลยนั่นเองนะครับแล้วทีนี้นะฮะผมก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเตรียมเรื่องของเครื่องประดับนะครับที่มันมี critical rate เนี่ยให้มันพร้อมก่อนนั่นเองและเมื่อไหร่ที่เรามีอัตรา critical rate ที่มันพร้อมแล้วนะครับทีนี้แหละเราก็สามารถที่จะรีมาเล่นสาย AGI หรือว่าสาย skill ได้แล้วนั่นเองและนอกจากนั้นนะครับอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของ skill passive ที่มันจะเพิ่มความแรง skill นั่นเองนะผู้ชมโดยท่านผู้ชมนะครับจะสังเกตว่าในส่วนของ skill กลุ่มที่เราต้องใช้เนี่ย passive ที่มันจะเพิ่มความแรงนะครับมันจะอยู่ที่เนี่ย passive level หกสิบ สิบห้า เลเวล เจ็ดสิบ เลเวล หกสิบ ทั้งนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าใครเล่นสาย AGI มาตั้งแต่แรกเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างเสียเปรียบสาย Dex แบบเยอะมากเลยนะ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดเลเวลเรา max ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเรารีมาเล่นสาย AGI เนี่ยผมบอกเลยว่าได้เปรียบสาย Dex แบบชนิดที่ว่าเทียบกันไม่ติดเลยทีเดียวนะครับทีนี้สรุปเลยก็แล้วกันนะครับในส่วนของอาชีพนักธนูเนี่ยเริ่มต้นนะครับผมก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช้อาวุธประเภทหน้าไม้นะฮะไม่ว่าเราจะเล่นสายไหนก็แล้วแต่นะและในส่วนของการอัพ status หรือว่าสายการเล่นเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเลเวลหนึ่งนะครับจนถึงเลเวลสูงๆเลยเนี่ยก็ให้เราเล่นสาย Dex บวก Vit ไปก่อนเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับเมื่อเลเวลเราสูงมากพอแล้วเนี่ยรวมไปถึงเครื่องประดับเรามีบวก critical rate เยอะพอแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะรีมาเล่นสาย AGI ได้แล้วนั่นเอง โดยในส่วนของการรี status นะครับก็ง่ายๆเลยท่านผู้ชมนี่ให้เรากดมาที่หน้า status นะครับแล้วมันจะมีคำว่ารี status อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะและเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะใช้เงินในการรีเนี่ยแค่ ห้าพัน เท่านั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับการรี status เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ที่เราทำ option มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละเวลาเปลี่ยนสายทีนึงเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าถึงกับหมดตัวเลยทีเดียวนะครับเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเทคนิคดีๆนะครับสำหรับอาชีพนักธนูที่ผมได้เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม